ครับ ในวันนี้เองนะฮะซึ่งก็เป็นก้าวสำคัญนะครับที่เราจะต้องมีความร่วมมือนะระหว่างกันระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยเองนะ จะดำเนินการติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะครับซึ่งจะเป็นอยู่ในเทรนด์ที่มีการรักโลกนะครับมีการนะครับ ส่วนที่สนามโคราชนครราชสีมา ที่มีการเซ็นสัญญาอย่างชัดเจนว่าจะลงมือทำแล้วนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับ รวมถึงคน
จากพลังงานทดแทนก็คือที่เป็นพลังงานสะอาด ปัจจุบันนี้ กีฬาแห่งประเทศไทย เป็นทั้งคณะผู้บริหารและพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกวันหนึ่งนะครับที่ที่ได้ลงนามสัญญา มันก็หมายเมื่อประมาณมกราปีปีหน้านะครับ เราก็จะจะเร่งให้เสร็จนะครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณท่านผู้บริหารทั้งสี่ท่านมากนะครับ ครับผมในลำดับถัดไปจะเป็นการมอบ